เอาแล้วผมสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะผมวันนี้เรากลับมาเกม Little Witch Nobeta อีกครั้งหนึ่งนะผมใน part ที่ 8 กันแล้วนะผมนะผมคิดว่าเกมเนี้ยเราเดินทางมาน่าจะไกลพอตัวแล้วผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่คิดว่าน่าจะดำเนินมาได้ไม่ครึ่งทางก็เกือบจบแล้วว่าแต่อาจจะไม่ได้เกือบจบแบบ part นี้จบเลยหรือ part หน้าจบเลยนะแต่ว่าผมก็คิดว่าแบบว่าเขาเรียกไงนะเราเดินทางมาไกลในระดับหนึ่งแล้วผมคิดว่านะเดา <laughs> ไม่เป็นไรไม่รู้แล้วเรื่องนั้นนะฮะจากความเดิมจากรอบที่แล้วนะผมเราได้ไปสู้กับพี่อัศวินอะไรสักอย่างนะที่ผมคิดว่ามันจริงๆมันน่าจะเป็นบอสอะแต่เหมือนผู้พัฒนาเขาลืมใส่หลอดเลือดบอสมาหรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> ผมคิดว่ามันไม่น่าใช่มอนกิกี้ธรรมดาผมคิดว่ามันน่าจะเป็นบอสนะชุดต่อไปเป็นชุดอะไรอ่ะอุ้ยชุดนี้เหรอสาวน้อยสุดแสบว่ะแล้วเหลือชุดสุดท้ายแล้วด้วยอันเนี้ยเอ้ยเราเดี๋ยวก่อนนะชุดน้องหมีผมหายไปไหน <laughs> เหมือนผมซื้อชุด DLC ที่มันเป็น costume ที่น้องใส่ชุดหมีมาด้วยนะ <laughs> คืออยากใส่ชุดนั้นมากเลยเอาจริงๆแล้วนะแต่คือแบบชุดน้องหาย อุ้ยสวยอุ้ยน้องชุดนี้น่ารักนะฮะแล้วก็มีปลายผมเป็นแบบอันนี้ด้วยนะปลายผมเป็นแบบสีชมพูเหรอใช่ไหมเขาเรียกว่ายังไงนะเป็นไฮไลท์ผมเหรอหรือยังไงประมาณนี้ไหมฮะชื่อชุดมันเป็นอันนี้ใช่ไหมไอสาวสุดแสบอะไรสักอย่างใช่ไหมอันนี้น่าจะเป็นแนวแบบสาวแกวปะใช่ไหมของญี่ปุ่นน่ะน่าจะประมาณนี้นะฮะผมเอ้ยได้ชุดนี้น่ารักอยู่ฮะจัดไป เอ้ยแล้วน้องถืออะไรมาฟาดเนี่ยเอาล่มมาฟาด <laughs> โธ่น่ารักมากลูกจัดไปเอาล่มมาฟาดครับผมเสียง part นี้ผมอาจจะอู้อี้อู้อี้นิดนึงนะพอดีว่าเพิ่งตื่นอันนี้เพิ่งตื่นเลยฮะเนี้ยอาจจะเสียงอู้อี้อู้อี้ในช่วงแรกนะผมอันนี้ต้องขออภัยนะผมนะอันดับแรกเปลี่ยนเป็นเวทสายฟ้าก่อนเลยถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวจะมีไอ้ตัวมอนที่มันยิงสายฟ้าใส่เราได้นะวันนี้ โอ้ยเกือบไปแล้วอุ้ยอุ้ยแรงแรง นี่แน่นี่แน่เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ตัวนี้มันซ่าไอ้ตัวนี้มันซ่าแป๊บนึงนะเดี๋ยวยิงไอ้ตัวนี้ก่อน นี่แน่เอาให้ตายเอาให้ตายแป๊บนึงนะโอ้ยยังไม่หมดอีกเหรอ <laughs> เฮ้ย โอ้ยโดนโอ้ย แม่เมย <laughs> นี่เอ้ยไม่โดนนานิโคเดเอามานาหมดโถเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะกลับไปรีมานาก่อนแป๊บนึงลูกมันเล็งเลเซอร์มาแล้วอ่ะมันจะต้องช็อตเอ้ยมันมีการเล็งค้างได้อย่างนี้ด้วยเหรอ อ๋อมันค้างได้ก็จริงแต่ว่ามันค้างได้ไม่นานตลอดไปนะฮะเนี้ยเดินหนีไปไหนเดินหนีไปไหนเดินหนีไปไหนเดินหนีไปเข้ามุมโถแม่ไอหมอนี่มันร้ายหมอนี่มันร้ายอ่ะให้เห็นสักหน่อยก็ได้ บังเขาให้เฮ้ยตายเลยปะเหมือนจะยังเหมือนจะยังอันนี้เหมือนจะยังเอ้ยตายเลยเราสามารถยิง one shot ได้แล้วเหรอเนี้ยเราแรงขนาดนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวตีเอา mana ก่อนนะฮะเพราะว่าถ้าจำไม่ผิดผมเคยขึ้นไปข้างบนแล้วนะแต่ว่าผมตัดออกนะรอบแล้วไม่ได้ใช้เพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรมากนะฮะแถมตอนนั้นผมถ้าจำไม่ผิดเหมือนผมจะป่วย <laughs> ป่วยแล้วเราก็ฝืนเล่นจนถึงท้ายเกมเลยแม่งอ่ะถ้าจำไม่ผิดข้างบนเหมือนจะมีเยอะมากนะฮะนี้ต้องค่อยๆเคลียร์ไปตรงนี้ก็มีนี่ไงมีเยอะเลยมีเยอะเลยเหมือนจะมีตรงนู้น2ตัวหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะฮะเหลือจะมี3ไม่แน่ใจแต่ขอจัดการตัวนี้ก่อนแล้วกันบังเขาให้ อุ้ยไม่ตายด้วยไอ้หมอนี่ เฮ้ยไม่โดน นั่นนี่คนนี้เฮ้ยเดี๋ยวก่อนใครยิงอะไรมาวะ เฮ้ยว้าย ว้ายเออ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 เดี๋ยว โอ้โหลืมไอ้สองตัวนี้แม่งเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันมีไอ้ตัวน้องเวทลมด้วยนี่หว่าแป๊บนึงนะใช้ไอเทมไงวะลืมอ๋อโอเคจำได้แล้วจำได้แล้วอย่าลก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  โอ้ยว้ายว้ายว้าย มายิงมายิงมายิง นี่แน่นี่แน่ตายซะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันเยอะมันเยอะมันเยอะมันดักทืบเราผมลืม โอ้โหมีตัวดักเยอะว่ะลืมไอ้เราก็ลืมไอ้เราก็ลืมไอ้เราก็ลืมฮะ มันมีไอ้ตัวนั่นน่ะมันมีไอ้ตัวอะไรนะน้องจอมเวทอ่ะไอ้ตัวที่มันเป็นตัวธาตุลมอะฮะที่มันบัฟเกาะให้เพื่อนได้อ่ะแล้วแม่งโจมตีได้ด้วยนะโคตรโกงนะอยู่นั่นนะฮะอันเนี้ยแป๊บนึงนะควรจะเก็บมันก่อนไหมตัวเนี้ย <laughs> อีตัวนี้มันร้ายอยู่นะแป๊บนึงนะ เฮ้ยมันมีคนเห็นเราอีกแล้วโอ้โหหูตาดีเหลือเกินไม่เจอหรอกส่องไม่เจอหรอกกูหลบข้างเสาอันเนี้ย ไม่เจออ่ะอันนี้วาย โอ้ โหร้ายพวกนี้มันร้ายวะแป๊บนึงนะขอเล็งไอ้ตัวข้างเสานี่ก่อน นี่แน่นี่แน่ โอ๊ย นี่แน่ ตายไหมตายเรียบร้อยเดี๋ยวก่อนนะกินเลือดอีกหนึ่งอันแล้วกันเพื่อความ safe เพื่อความ safe อันเนี้ยเพราะว่าถ้าเลือดเหลือต่ำอย่างเมื่อกี้คือแบบโดนไอ้ตัวเนี้ยซูมทีเดียวน่าจะตาย <laughs> มันเป็นเวสไนอ่ะ เราไม่ได้อยู่ตรงนู้นแล้วเพื่อน นี่แน่ตายเรียบร้อยแต่ว่ารอบแล้วผมไม่ได้เดินมาถึงตรงนี้นะฮะถ้าจำไม่ผิด แต่ก็ยังเหลือไอ้ตัวเนี่ยไอ้ตัวน้องเมดเนี่ย คิดว่าอย่างนี้น่าจะเห็นผลอยู่นะ ถ้าไม่ตายก็ซ้ำด้วยเวทนี้แล้วกัน นี่แน่เรียบร้อยตายไหมตายจะไปเหลือได้ยังไงอันนี้ ทางนี้ทางลงเหรอทางลงไปไหนวะเนี่ย เอ้าไม่เห็นมีอะไรเลย <laughs> มาให้ชมวิวเฉยๆเหรอโธ่ไม่มีกล่องไม่มีหีบไม่มีไหอะไรให้เลยไม่มีหาอะไรทั้งนั้นแหละตรงนี้เราเคลียร์แล้ว เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วตรงนี้ก็เชื่อมกับตรงนี้โอเคครับผมแสดงว่าจุดต่อไปที่เราต้องไปก็คือทางข้างหน้าเลยนี่ทางข้างหน้าตรงนี้โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะเป็นทางตรงยาวซะด้วย อย่างกับว่า เฮ้ย มันจะมีของล่อหน้าล่อตาอีกแล้วเหรอ <laughs> เฮ้ยแต่มีพรตรงนี้ช่วงนี้ติดเล่น Elden Ring ขออภัยอาจจะเรียกว่าพร มีของด้วยจริงๆอะของพวกนี้มันอ่านประวัติได้ด้วยนะฮะเนี้ยเดี๋ยวผมลองยกตัวอย่างนะเดี๋ยวอ่านของน้องตุ๊กตาให้ฟังดีกว่านะน้องตุ๊กตาพวกแบบน้องทาเนียอะไรพวกนั้นน่ะ น่าจะน่าสนใจดีนะผมก็ไม่ได้ไปอ่านเหมือนกัน นี่อันนี้ของน้องทาเนียนะฮะแถมมันสามารถเล่นได้ด้วยนะมันสามารถเล่นเสียงได้ด้วยฮะ
これを
การสูญเสียครอบครัวของเธอเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของชะตากรรมอันโหดร้ายสำหรับหญิงสาว เมื่อศาสนาจักรถึงจุดคอขวดของเทคโนโลยีตุ๊กตาพวกเขาพบว่าผู้ถูกสาปเข้ากับแก่นวิญญาณประดิษฐ์ได้ดีก็มีอะไรให้อ่านแบบเป็นกิมมิคอย่างนี้ด้วยนะฮะผมก็ไม่ได้มาอ่านเลยนะฮะแต่นะถ้าเกิดว่าอ่านนี่ก็คือตัวคลิปเกมผมนี่น่าจะยาวกว่าเดิม <laughs> น่าจะยาวกว่าเดิมแบบมากๆเลยนะอันเนี้ย โอ้โหเดี๋ยวเฮ้ย ดูยังไงโซนนี้ก็เป็นบอสป่ะ ดูเคล็ดลับมีเคล็ดลับด้วยเหรอคุณจะไม่สามารถกลับไปยังบริเวณก่อนหน้านี้ได้หากคุณดำเนินการต่อเอ๊ะไม่สามารถกลับมาได้หมายความว่ายังไงอะแล้วน้องแมวอยู่ตรงนั้นนะฮะเอ้ยจะว่าไปนั่นคือบัลลังก์เหรอใช่ไหมอันนี้คือแสดงว่านี่คือจุดสูงสุดของหอคอยแล้วดิเฮ้ยเหลือนี่เป็น part จบแล้ววะเฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนนะมันมีฝั่งนี้ให้ไปด้วยนี่ใช่ไหม เฮ้ยแล้วฝั่งนี้มันเป็นที่ใดเดี๋ยวก่อนนะขอแวะมาตรงนี้ก่อนฮะออกเดินทางศาลเจ้าโอคุนทางลับเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะถ้าผมไปแล้วทางข้างหน้านั่นคืออะไรอะเอานี่เป็นทางไปต่อเหรอศาลเจ้าเป็นทางลับด้วยนะแล้วเอ๊ะเดี๋ยวผมจะไปทางไหนก่อนดีอะแล้วประเด็นคือถ้าไปแล้วผมกลับมาตรงนี้ได้ไหมแต่ว่าทางข้างหน้าผมว่าทางนั้นน่าจะเป็นทางไปต่อน่าจะเป็นเหมือนแบบว่า quest หลักชัวร์นะครับเพราะว่าน้องแมวยืนอยู่ตรงนั้นคุณผู้ชมแต่ว่าทางเนี้ยมันคือทางไหนสิผมลองไปสำรวจทางนี้ก่อนไหมเพราะว่าทางนั้นน่ะผมว่ามันน่าจะเป็น quest หลักนะครับผมน่าจะเป็นทางไปต่อแต่ทางเนี้ยมันคือทางไหนอ่ะอาจจะเป็นทางไปฟาร์มปะก่อนไปเจอบอส อ้าวทำไมระบบเกมแม่งไม่มีระบบแทงหลังวะ ตันแล้ว เฮ้ยหรือจะเป็น Illusion Map กันเอ้ยนี่ไงเรา เป็น Illusion Wall จริงด้วยโอ้ยพี่คนนี้นั้นท่าทางดุร้ายไม่เบา หยุดการกระทำ โอ้ว้าว นี่แน่นี่แน่ทำอะไรเฮ้ยเดี๋ยวมันปาไฟมันปาไฟโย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  โยเอ้ยเอ้ย ใกล้ขนาดนี้ไม่โดนได้ยังไงกัน เฮ้ยเดี๋ยวมันมีน้องลูกไฟอยู่ตรงนู้นนี่หว่านี่แน่อะไรน้องลูกไฟลูกอย่ามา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 อันนี้พี่ไม่ชอบ นี่แน่ไม่ได้เล่นนานแล้วแต่ก็ยังจำ step ได้ครับผมอันนี้อย่าอันนี้ไปได้ปะเนี่ยเอ้ยอันนี้ไปได้ เฮ้ยอย่าเดี๋ยวก่อนนะเปิดไม่ได้ อ๋อหรือ <laughs> ผมกดตัว Y เปิดหีบต้องนานแม่งผมเล่น Elden Ring จนหลอนแล้วเนี่ยตอนเนี้ยแป๊บนึงนะเฮ้ยได้ธาตุน้ำแข็งเวล2เอาว่าแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอดูก่อนว่าเอฟเฟกต์เพิ่มเติมคืออะไรกันนะหาเป้าหมายสูงสุดและก็เพิ่มการป้องกันแบบไล่คาถา เฮ้ยเหมือนจะแรงขึ้นไหมเหมือนจะสามารถปล่อยไอ้แหลมๆหนามๆได้รัวๆขึ้นไหมอันเนี้ย เป็นไปได้ไหมคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนนะโอ้โอ้โอ้เดี๋ยว ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงนะ มันเยอะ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  ไปโซเล่2ตัวสบายอยู่ เรียบร้อย2ตัว easy อยู่ฮะนี้ วาย อะไรมายังไงอะเราอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมุดดินไปไหนมุดดินไปไหน วายเดี๋ยวก่อนนะข้างบนเป็นเหมือนจะเป็นทางไปต่อหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ทางนี้ก็ไปได้นะโอ้ Jesus <laughs> เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว อีเค วาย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 ใจเย็นใจเย็นพ่อหนุ่มใจโอ๊ย เฮ้ยเดี๋ยวโอ๊ย อุ้ยผมลืมผมไม่ได้เล็ง skill โทษโทษ โอ้ยโอ้โหเดี๋ยวเกินไปแล้วเกินไปแล้ว โอ้ไม่น่าพลาดเลยอะเมื่อกี้ตอนที่ผมชาร์จ skill เสร็จผมลืมเล็งเมื่อกี้ <laughs> ไม่น่าพลาดอะไรอย่างนี้เลยอะแป๊บนึงนะตรงนี้มันไม่มีอะไรจริงหรอ กิ้ง กิ้งนี่การเล่น Elden Ring เกินไปจนหลอนนะนี่ <laughs> ไม่มีอะไรโธ่มันเป็นมุมกับดักเฉยๆหรอโอ้เย่จังอันนี้เดี๋ยวก่อนนะ ระแวงระแวงอันนี้ระแวง <laughs> มีความระแวงเล็กน้อยเฮ้ยอันนี้เป็นบันไดขึ้นไปได้ว่ะเดี๋ยวก่อนนะ แต่ทางนี้ก็ไปได้สิเอ้ยอันนี้เป็นพรฮะ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวมันมีมอนมาดักหน้าพรเราด้วยเหรอ เฮ้ยเป็นไปไม่ได้บักกันนะขี้โกงอ่ะเดี๋ยวก่อนนะมึงได้อ่านสคริปต์เกมหรือเปล่าเนี่ยเนี้ย เขาไม่ดักกันหน้าพรกันนะอันเนี้ย วายเขาไม่มีมอนดักกันหน้าพรเดี๋ยว ขี้โกงอ่ะ นี่แน่นี่แน่ เฮ้ยไปทางไหนต่อดีวะแป๊บนึงนะมันมีทางข้างล่างให้ไปใช่ไหมแสดงว่าผมว้าย อะไรอย่ามามองอย่ามามองหน้าไม่ชอบอุ้ยเกือบไปแล้วเกือบแล้วเนี่ยผมว่าทางเนี้ยน่าจะไม่ใช่ทางไปต่อหลักนะเดี๋ยวขอขึ้นไปเบิ่งก่อนนะขอขึ้นไปแอบส่องเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรอะไรอะไร ไม่เห็นนะไม่เห็นนะไม่เห็นก็บ้าแล้ว นี่สองตัวเอาคุ้มเอาคุ้ม โดนโดนโดน เฮ้ยโอ้โหวิ่งมาเต็บบางกอกเลยพ่อคุณ อุ้ยยังไม่ตายเหรอ ยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตายเฮ้ยตรงนี้ผมว่ามันน่าจะซ่อนของอะไรสักอย่างอันนี้ชัวร์เลยอันนี้ชัวร์ขอคัมภีร์เวทมนต์ไปถ้าไม่ขอมากเกินไปอันนี้นะผมว่ามันโอเคมากเลยในการได้มันมามีปะเนี่ยไม่มี <laughs> ร้อนร้อนอันนี้ร้อนเอ๊ะตรงนี้มันทางลงไป เฮ้ยลงไปปุ๊บแม่งมีกล่องล่อหน้าล่อตาแต่ว่ามันกล่องจริงหรือกล่องปลอมผมว่าอันนี้น่าจะกล่องจริงนะแต่ว่าประเด็นอยู่ที่ว่ามีมอนแน่เลยว่ะคุณผู้ชมว่าไหมเพื่อความ safe ขอไล่เวทลงไปแล้วกันนะอันเนี้ย เฮ้ยหนังสือเวทมนต์จริงธาตุอะไรอะธาตุไฟ ธาตุไฟเวล3แล้วปลดล็อก achievement ด้วย อะไรอะไรครับผม แล้วมีคนคุมด้วยอันนี้มีคนคุมด้วยมีคนคุมมีคนคุมอันเนี้ยมีคนคุม คนคุมก็นอนไปก่อนอันเนี้ยแล้วอันนี้ทำลายยังไงอะตีตีตีไม่ได้เลือดมันรีเร็วมาก <laughs> เขาให้หนังสือเวทมนต์ธาตุไฟเลเวล3มาเลเวล3ก็คือเพิ่มระยะของการระเบิดมันก็ดีนะแต่เวทธาตุไฟนี่มันผมไม่ค่อยได้ใช้อะดิแถมอีกอย่างหนึ่งมันให้ข้อเสียมากกว่าข้อดีอันเนี้ย เพราะว่าทุกครั้งที่ผมใช้อะผมจะชอบใช้แบบระยะประชิดอะแล้วผมก็จะโดน damage มันเองอะ get ป่ะคุณผู้ชมแต่มันให้หนังสือธาตุไฟมาแสดงว่ามันอาจจะมีโอ้ย เฮ้ยอะไรอะเฮ้ยตกใจหมดเลยอะไรวะอันนี้เหรอเมื่อกี้เหมือนมันเป็นกำแพงอะไรก็ไม่รู้มันผลักเราออกมาใช่ไหม เนี่ย เฮ้ยมีงี้ด้วยแล้วผลักเสียงอย่างดังแม่ง อุ้ย ไม่ได้ผลว่าแป๊บหนึ่งนะชิบหายแล้ว มาได้ แต่กลับไม่ได้ <laughs> หรือว่าเราต้องฆ่ามอนพวกนี้ให้หมดแล้วก่อนนะชาร์จแล้วล็อกตัวข้างหน้านะฮะมีตัวข้างหน้าหนึ่งตัวแล้วก็ โอ้โหเล็งไม่ได้แม่งเอ้ยเดี๋ยวก่อนโอ้โหแล้วแม่งพออันนี้โดนผลักมาปุ๊บแม่งโดน cancel skill เลยเหรอ โอ้ยแค่จะมาดูพื้นที่เลยตรงนี้เฉยโอ้โหแม่งผลักกูปิวเลยเขาให้เวทไฟมาฮะเดี๋ยวผมลองใช้เวทไฟดีกว่าวะผมไม่รู้ว่าถูกต้องหรือเปล่านะในการทำลายมันนะแต่ว่ามันน่าจะ พลังทำลายมากพอที่จะทำลาย ได้ โอ้โหแม่งเข้าทีละหนึ่ง <laughs> เย่แล้วเราไปยังไง ถ้าจำไม่ผิดเหมือนมันจะช่วยในการเขาเรียกไงนะ อ๋อนี่ไงต้องใช้เวทธาตุไฟเคลือบนะฮะแล้วก็ตีดีนะเรานึกออกนะฮะเพราะว่าผมจำได้ว่าเวทธาตุไฟเนี่ยถ้าเกิดว่าเคลือบกระทาไว้อะมันจะเสริมการโจมตีกายภาพนะฮะเนี้ยแล้วมันไม่บอกทริคอะไรให้สักหน่อยเราก็ไม่รู้ว่าไอ้ศิลาพวกนี้มันเล่นอะไรกับมันได้นะฮะเนี้ยเพราะว่าศิลาแต่ละอันน่ะมันเล่นไม่เหมือนกันนะฮะ บางอันก็ต้องใช้เวททำลายบางอันก็ต้องโจมตีกายภาพทำลายบางอันก็ต้องทำลายหลายๆจุดพร้อมกันเพื่อทำลายนะฮะเนี้ยคือแบบเราไม่รู้เลยว่าแม่งเล่นยังไงอะเกมแม่งโคตรโหดร้ายเลยแม่งดีนะเลยยังไม่รีบลงไป <laughs> มี2ตัวนะมีตัวหนูน้อยหมวกแดงตัวหนึ่ง เล็งสิลูกล็อกสิลูกไม่ล็อกกะลูก ไม่ล็อกก็ปล่อยเลยแล้วกันอ่ะ แล้วก็ยิงอย่างนี้เอาโอ้โหยิงไม่ถึง ไม่เป็นไรอย่างน้อยตัวใหญ่ก็ตายแล้วไอ้ตัวนี้น่าจะไม่เท่าไหร่ เรียบร้อย ตายซะ เราผ่านจุดที่ยากที่สุดของเกมมาได้แล้วฮะอันนี้ <laughs> การเคลียร์ puzzle เกมนั่นเองอันเนี้ยเอาจริงๆผมค่อนข้างจะหลงกับ puzzle เกมนี้ค่อนข้างบ่อยนะเพราะว่าแบบว่าบางทีเขาก็ไม่ได้บอกไงบางทีเขาก็ไม่ได้บอกไม่ได้สื่อว่ามันจะอะไรเฮ้ยอันนั้นหีบเลยวะ ท้าทายกันหน่อยไหมล่ะอันเนี้ยเฮ้ยแต่ไกลกว่านี้เราก็กระโดดมาแล้วถูกป่ะไอ้ตรงสะพานตรงนั้นนะคุณผู้ชมจำได้ป่ะไกลกว่านี้เราก็กระโดดมาแล้วอันเนี้ยอันนี้ easy เลยบอกตรงนะแต่ว่าผมขอขึ้นไปส่องข้างบนก่อนละกันเพราะว่าถ้าเรากระโดดลงไปข้างล่างแล้วเราไม่สามารถกระโดดกลับมาได้นะฮะอันนี้ตรงนี้มันเชื่อมไปตรงไหนวะเนี่ยแป๊บนึงนะผมต้องดูให้แน่ใจก่อนว่าทางตรงนี้มันเชื่อมไปตรงไหน ทางมันโล่งแปลกๆไหมคุณผู้ชมเหมือนมันจะปิดเลยอะ ปิดไหมไม่ปิดนะ แล้วก็ไม่มีอะไรดักกระทืบเราด้วยเอาวะ แสดงว่าเราคิดไปเอง Black คือโฮข้างหน้านั่นมันคืออะไรฮะคุณผู้ชม <laughs> เฮ้ยเอาไงดีอะเดี๋ยวผมไปเอา item ก่อนแล้วกัน ด้วยความงกอันเนี้ยบอกตรงนะผมไม่รู้ว่าไอ้อันข้างหน้านั่นคืออะไรแต่คือแบบคือก็ไม่รู้สินะอันเนี้ย <laughs> เราก็ต้องเลือก item ก่อนป้าอันเนี้ยแกเดี๋ยวก่อนนะอ่ะวิ่งช้าตรงนี้กระโดดมาฟึบ เฮ้ย เดี๋ยวกระโดดกลับเลยกู <laughs> อุ้ยเดี๋ยว เอา อุ้ยทางข้างหน้ามันเป็นทางเดินเหรอ เอาชิบหายแล้วทางไปเยอะเทวะเดี๋ยวผมลองไปข้างหน้าก่อนแล้วกันอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> เดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวเอาไงดีวะผมจะไปไหนก่อนดีวะแม่งไอ้ทางไปมันเยอะชิบหายเลยเดี๋ยวก่อนนะเอาผมไปตรงนี้ก่อนก็ได้ เฮ้ยผมเอ้ยได้ไหมโอ้โหเกือบเมื่อกี้แม่งกด double jump ผิดจังหวะหนังสือเวทอีกแล้ว หนังสือเวทธาตุลมด้วยเอาว่ะเพิ่มอะไรอันเนี้ยสามารถเปิดใช้งานการหลบหลีกเพื่อล้างเอฟเฟกต์ที่ทำให้มึนงงได้หมายความว่าจังไหนวะโอ้โหทางข้างหน้าผมว่าต้องเจออะไรแน่ๆเลยเดี๋ยวผมชาร์จเวทรอไว้ก่อนแล้วกันนะการโดนกระทืบบ่อยมันสั่งสมให้เราเรียนรู้อันเนี้ย <laughs> จึ๊บนั่นไงเล่า จิมจิมด้วยเดี๋ยวเอาไอ้ตัวนั้นก่อน โอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง ยังไง อย่าตบอย่าตบอย่าตบ อย่าตบอย่าตีกันเลยอันนี้ เฮ้ยเดี๋ยวมันปล่อยท่าพายุหมุนอะไรด้วยแป๊บนึงนะ วาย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  นี่ตายซะตายซะตายไปก่อนไอตัวนู้นด้วยไอตัวนู้นด้วย นี่แน่เรียบร้อยอย่ามาห้าวกับพี่ไอ้น้องเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะทางนี้เป็นทางกลับนี่หว่า เอาผมกลับมาจุดเริ่มต้นหรือนี่โอ้โห <laughs> อย่างนี้ก็วิ่งไกลสิฮะอันนี้ขอคัดนะคุณผู้ชมถือว่าเป็นการฟาร์มเวลไปในตัวนะฮะก่อนไปเจอบอสของจริงอ่ะเดี๋ยวเรากลับไปตรงทางเดิมนะฮะอันนี้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปฟาร์มเพราะว่ามันยังมีจุดที่เราไม่ได้ไปเยอะมากเลยอ่ะเดี๋ยวเราต้องกระโดดลงไปข้างล่างโอ้โหเราก็ต้องเคลียร์ wave ไอ้มอนข้างล่างอีก <laughs> ไอ้มอนข้างล่างนี่ก็สุดจะเยอะเลยเดี๋ยวก่อนนะเราไปตรงไหนเราบ้างวะ เรามีจุดตรงนี้ที่จะต้องไปใช่ไหมแล้วก็มีไอ้ลูก black hole นั่นไม่เป็นไรถ้างั้นเดี๋ยวผมไปทางนี้ก่อนละกันนะเพราะว่าทางนี้เราสามารถกระโดดกลับได้นะผมถ้าไม่ผิดพลาด <laughs> โอเคเดี๋ยวผมชาร์จรอดีกว่าเพราะว่าทางข้างหน้ามีมอน2ตัวนะฮะ เฮ้ยจึ๊บจึ๊บกระโดดให้ถูกจังหวะอันนี้ ล็อกหนึ่ง อ้าวมีตัวเดียวเหรอ เอ๊ะตัวเดียวเลย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีได้ยินเสียงได้ยินเสียงได้ยินเสียงมีคนเสกมอนออกมา จะว่าไปถ้า part นี้ไม่มี cutscene นี่คือผมก็ไม่มีภาพปกสวยๆดิ เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเราแคปเองก็ได้เอาโดนปิดมันไม่ใช่การอัญเชิญมอนอะไรทั้งนั้นแหละแต่คือมันโดนปิดห้านี้อะไรวะเนี่ยสุดน่าเบื่อเลยอะแสดงว่าเขายังไม่ให้เราผ่านตรงนี้นะฮะเขาให้เราไปตรงนู้นก่อนไอ้ตรงที่มันเป็นไอ้ที่เราไปเจอไอ้ลูกกลมๆอ่ะน่าจะต้องไปเจอตรงนั้นก่อนนะฮะนี้เฮ้ยผมว่าคุ้มแล้วที่ผมฟาร์มในจุดนี้ก่อนนะเพราะว่าจุดนี้คือมันให้หนังสือเวทมาเยอะมากนะฮะนี้ถือว่าคุ้มมากผมได้ยินเสียงนกจากข้างนอกกำแพงนี้ด้วยน้อง nobeta ได้ยินไหมลูกเราจะต้องไปเจอกับไอ้ลูกกลมๆนั่นก่อนนะฮะแต่ดูอันตรายสุดๆเลยอ่ะไอ้ตัวเนี้ย โอ้บอสชัวร์เนี้ยแต่น่าจะเป็น mini boss กลายเป็นตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย หน้าตาคุ้นๆเหมือนเคยเจอน้อง nobeta นะนี่คือบัลลังก์ โอ้ยนี่ไงถึงบัลลังก์แล้วเอ้ยแล้วมีใครอยู่ข้างหลังโอ้